สูตรครูน้ำหวานนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนา เสื้อมันสวยจริงๆแม่นะคะแล้วก็ไม่เป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าสีดำอ่ะแม่สังเกตดูครูน้ำหวานไม่มีสีดำเลยนะคะนั่งไลฟ์สดเนี่ยไม่ค่อยใส่เสื้อสีดำนะคะจะชอบใส่เสื้อแบบสีเหลืองทองนะคะสีชมพูสีแดงนะคะสีขาวสีเขียวนะคะประมาณนี้สีฟ้าก็มีบ้างสีฟ้าสีกรมนะคะก็ไม่ค่อยมีดำค่ะคุณแม่นะคะหนึ่งมิถุนาหกเจ็ดนะคะสูตรของครูน้ำหวานเนี่ยวิเคราะห์ได้นะคะก็มีเลขศูนย์อยู่หลักสิบ นะคะ ตัวเลขนี้อยู่หลักสิบ นะคะ สิ่งที่เราจะหาก็คือหลักร้อยกับหลักหน่วย สิ่งที่เราจะหาก็คือ เหมือนกันเลยค่ะนะคะใส่แต่เสื้อผ้าสีสันสดใสชอบครูน้ำหวานตรงนี้ไม่ค่อยปิดบังอะไรเลยบอกหมดขอบคุณมากค่ะมานะคะหลักสิบค่ะ เราแค่เติมหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยค่ะทุกคนจ๋า เราแค่เติมหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยค่ะ ดังนั้นนะคะหวยไทยงวดนี้ ไม่ยาก เมื่อเราได้แน่ๆแล้วว่า นะคะศูนย์จะอยู่ในหลักสิบ สามารถเติมเลขได้เลย เติมเลขตรงนี้และเติมเลขตรงนี้ได้เลย ได้เลยคุณแม่ เช่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ มีใครที่ชอบเล่นหวยลากบ้างคะ การที่เล่นหวยลากคือจะจะทำให้ท่านเนี่ยถูกหวยง่ายมากเลยนะ การที่ท่านเล่นหวยลากก็คือว่า บางคนอ่ะซื้อหวยไทยน่ะซื้อศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดหวยออกศูนย์หกอย่างเงี้ย หวยออกเก้าศูนย์อย่างเงี้ย โอ้โหเสียดายจังเลย ฉันซื้อฉันฉันฉันซื้อแค่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์แปดนะโอ้ยแต้มเดียวโอ้ยสองแต้ม ฉันซื้อศูนย์ห้าโอ้ยเสียดายแท้ ซื้อศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแต่ลืมซื้อศูนย์หกหกศูนย์เสียดายแท้ เคยไหมคะเคยไหม เคยไหม รู้จักครูน้ำหวานจากเพื่อนลูกค่ะขอบคุณมาก คุณแม่น่ารักมากขอบคุณค่ะอ่ะสิบหกพฤษภางวดที่ผ่านมาสิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดค่ะทุกท่านไม่ได้สัญจรครูน้ำหวานก็ฟันหกล่าง ฟันหกแล้วลงล่างล่างอย่างเดียวนะคะถามว่าครูน้ำหวานซื้อทั้งบนทั้งล่างไหมอันนี้ขอพูดกันตรงๆเลยนะว่าครูน้ำหวานพอมีงบก็เลยซื้อทั้งบนทั้งล่างแต่แนะนำแม่ๆที่งบน้อยว่าให้แม่น่ะซื้อแค่ล่างก็ได้ นะคะอันนี้อันนี้ย้อนคำพูดตัวเองนะจ๊ะว่างวดที่ผ่านมาครูน้ำหวานวิเคราะห์ว่าหกเนี่ยนะคะมีโอกาสลงล่างมีโอกาสมาล่างใครที่งบน้อยไปล่างอย่างเดียวใครที่มีงบอย่างครูน้ำหวานก็สามารถไปทั้งบนทั้งล่างได้สำหรับเลขวิ่งนะคะถ้าจริงพิมพ์จริงขึ้นมาได้เลยถ้าจริงพิมพ์จริงขึ้นมาได้เลยจ้ะแม่จริงไหมครูน้ำหวานพูดแบบนี้จริงไหม หนึ่งมิถุนาลากศูนย์เลยแม่ศูนย์ที่ครูน้ำหวานจะตัดออกงวดนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะเล่นเลขเดิมก็คือ ศูนย์หกตัดออก ศูนย์หกกับศูนย์เก้าบางคนเนี่ยเตือนครูน้ำหวานบอกมาว่าครูบางทีอ่ะศูนย์หกหกศูนย์อาจจะมานะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็อาจจะมานะแต่สลับตำแหน่ง อันนี้ครูน้ำหวานก็บอกได้เลยนะว่าเป็นความชอบส่วนตัว ที่ชอบตัดตัวเก่าออกนะคะทุกๆงวดเวลาจะเล่นล่างอะไรก็แล้วแต่ถ้าติดตัวเดิมครูน้ำหวานชอบตัดออกอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาให้หกก็ยังตัดหนึ่งหกหกหนึ่งออกนะคะดังนั้นเนี่ยแม่สามารถไปตามได้เลยนะคะเลขที่เหลือก็คือศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าครูน้ำหวานรู้สึกว่าแถวเนี้ยสวยมาก แถวเนี้ยเป็นตำแหน่งที่โอเคเลยแม่ แถวนี้สวยมากใครงบน้อยลองดูได้เลยนะลากตั้งแต่หนึ่งจนถึงห้า ใครงบน้อยลองดูได้เลยลากตั้งแต่หนึ่งจนถึงห้าคือแถวเนี้ยสวยจริงๆศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าสวยจริงๆเดี๋ยวยังไงครูน้ำหวานเขียนให้ แม่แม่จะแคปเก็บไว้ดูก่อนไหมคะเหมือนกันเลยค่ะชอบตัดออกค่ะจริงแม่พูดแต่ว่ามีคนเตือนก็จริงนะแต่ความความความที่มัน ทำแบบเนี้ยทุกงวดคน มันก็พูดไม่ออกอะแม่อะคุณแม่จ๋าอะแคปเก็บไว้ดูก่อนก็ได้ค่ะใครที่นะคะจะแคปเก็บไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะศูนย์ ศูนย์หนึ่งจนถึงศูนย์ห้าสวยจริงๆนะคะโอเค ถ้า ศูนย์หนึ่งจนถึงศูนย์ห้ามาจริงๆเลขมันจะมีตามนี้คุณแม่ ขอเขียนเลยแล้วกันจะได้ไม่ช้า ซื้อแล้วค่ะจัดเต็มเลยค่ะคุณแม่จ๋าตอนนี้รัฐบาลไทยเปิดซื้อแล้วนะอย่างครูน้ำหวานก็ซื้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้วใครที่ยังไม่กดซื้อหาซื้อได้เลยนะคะลอตเตอรี่น่าจะแพง ลอตเตอรี่น่าจะแพงพูดตรงๆนะคะ อ่าคุณแม่หนึ่งมิถุนา หกเจ็ดนะคะ ครูน้ำหวานนะ มีศูนย์หนึ่งใช่ไหม ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้าใช่ไหมคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าถ้าศูนย์หนึ่งจะมาขอให้เป็นสองศูนย์หนึ่งค่ะ ฟังนะสามตัวมาแล้วนะจ๊ะ สองศูนย์หนึ่งค่ะ ถ้าศูนย์หนึ่งจะมาขอให้เป็นสองศูนย์หนึ่งค่ะถ้าศูนย์สองจะมาขอให้เป็นเจ็ดศูนย์สองค่ะ ถ้าศูนย์สามจะมาขอให้เป็นเจ็ดศูนย์สามค่ะ ชัดเจนไหมคะชัดเจนไหมคะทุกคน ถ้าศูนย์สี่จะมาขอให้เป็นนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ ถ้าศูนย์ห้าจะมาขอให้เป็นเจ็ดศูนย์ห้าค่ะ ชัดเจนไหมคะ ถ้าชัดเจนพิมพ์ชัดเจนขึ้นมาได้เลยชัดเจนไหม ถ้าชัดเจนพิมพ์ชัดเจนขึ้นมาได้เลย เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขชัดเจนไหมคะก็บอกแล้วว่าศูนย์อยู่ตำแหน่งไหนตำแหน่งหลักสิบคุณแม่ ศูนย์อยู่ตำแหน่งหลักสิบเวลาที่ครูน้ำหวานเน้น ครูน้ำหวาน เรียงตำแหน่งชัดเจนนะคะ ถ้าศูนย์หนึ่งจะมาก็ขอให้มาสามตรงที่สองศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่กับเจ็ดศูนย์ห้าแคปภาพหน้าจอเก็บไว้ดูได้เลยค่ะ อ่ะทุกคนแคปหน้าจอเก็บไว้ดู ไว้เป็นแนวทางนะคะทุกคนจ๋า ไว้เป็นแนวทางนะไลฟ์สดนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะกดแชร์เก็บไว้ดูได้เลยนะคะใครจะแคปแล้วส่งไปให้เพื่อนดูก็ได้เหมือนกัน นะคะกดแชร์เก็บไว้ดูได้เลยหรือจะแคปเก็บไว้ดูก็ได้นะคะอ่ะแคปหน้าจอเลยชัดเจนนะคะแบบนี้ชัดเจนใช่ไหมโอเคค่ะนะคะ แบบนี้ชัดเจนใช่ไหมคะแม่ชัดเจนค่ะนะคะขอให้ถูกกับครูน้ำหวานสักทีขอให้แม่มีโชคกับครูน้ำหวานสักครั้งนะแม่นะใครที่ติดตามกันมานะคะเอาหมดเลยค่ะอุ้ยมันก็มันก็โอเคนะแม่มันห้าหางอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหางค่ะทุกคน ก็โอเคนะถ้าแม่ไม่เล่นเลขเจ้าอื่นนะ ถ้าแม่ไม่ได้ตามอาจารย์คนอื่นอ่ะอาจจะโอเคแต่ถ้าแม่ตามอาจารย์หลายคนหลายเลขอ่ะมันก็จะมันก็จะโปรยยาวหน่อยถูกต้องไหมคะถ้าแม่เลือกตามแค่อาจารย์คนเดียวก็โอเคนะห้าหางกำลังสวยนะคะก็มีโอกาสค่ะคุณแม่นะคะต้องพูดอย่างนี้ถ้าศูนย์ไม่มานะคะมีโอกาสที่หกกับเก้าจะมานะจ๊ะมีโอกาสที่หกกับเก้าจะมาแทนนะคะแต่ว่า มันไม่ใช่ตัวเด่นของเราเราก็จะ ไม่ได้มาเน้นนะคะ แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าโอเคถ้าหกกับเก้าจะมานะคะ มีโอกาสมาเลขไหนคะอาจจะมาหกห้ากับเก้าห้า ถ้าศูนย์ไม่มาหกกับเก้าจะมาแทนอาจจะมาหกห้ากับเก้าห้า เดี๋ยวเขียนให้เลยแม่ๆจะได้ไปดูเลขกัน หกห้า กับเก้าห้า สำหรับเลขเสริมนะคะถ้าศูนย์ไม่มาหกกับเก้ามีโอกาสมาแทนก็คือหกห้าและเก้าห้าตามนี้ห่างเดียวๆไปเลยทุกคนไม่เสียตังค์เพิ่มอืม หกห้ากับเก้าห้านะจ๊ะ อะแคปเดอร์งวดที่แล้วตามหกเก้าแต่ว่าลืมหกศูนย์เสียดายจริงๆแนะนำให้เล่นล่างมันจะได้ไม่ลืมทุกคนแนะนำให้เล่นล่างนะจะได้ไม่ลืมนะคะลองเล่นล่างดู นะคะ ถ้าหกกับเก้าจะมาเนี่ยก็หกห้าเก้าห้าลุ้นๆไปเลยวัดใจไปเลยเนาะ แต่เรามั่นใจศูนย์ของเราไงคะทุกคนเรามั่นใจศูนย์ของเรานะคะแต่ว่าที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าจะมาตรงๆจะมาล็อกๆเลยเนาะแม่ดังนั้นก็ถ้าเผื่อนะคะไว้ตัวอื่นสักหนึ่งหางสองหางก็ก็ถือว่าเป็นของแถม <laughs> กันพลาดต้องพูดว่ากันพลาดกันกันแบบกันพลาดกันเสี่ยงนะทุกคนเนาะนะคะกันพลาดคนเราก็มีพลาดได้แต่ถ้าเราจับทางดีดักทางดีตัวที่เราเสริมมาแทนอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเราได้เยอะถูกต้องไหมคะสัญจรชัยนาทรัฐบาลไทยมีโอกาสมาเลขนี้นะคะทุกท่านจ๋า สัญจรชัยนาทรัฐบาลไทย นะคะ มาเลขนี้ถ้าศูนย์ไม่มาหกกับเก้าจะมาแทนนะแม่ ถ้าศูนย์ไม่มาหกกับเก้าจะมาแทนนะคะ อ่ะทุกคน รัฐบาลไทยงวดนี้สัญจรชัยนาทฟันศูนย์จ้ะ รัฐบาลไทยงวดนี้สัญจรชัยนาทฟันเลขศูนย์ค่ะถ้าศูนย์ไม่มาหกเก้าจะกลับมาแทนนะคะตอนมีโอกาสจะมาศูนย์ถ้าศูนย์ไม่มาหกเก้ามาแทนถ้าศูนย์ไม่มาหกเก้ากลับมานะจ๊ะตัวเลขก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด นะคะแล้วก็ศูนย์ศูนย์ค่ะ เก้าห้า หกห้า เก้าหกค่ะ นะคะตัวเลขหวยไทยวันนี้จะมีเลขนี้ค่ะทุกคน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ เก้าห้า เก้าหก และหกห้านะคะตัวเลขที่มีโอกาสมานะคะมากที่สุดครูน้ำหวานดูชุดนะคะงบน้อยไว้ให้นะคะแต่ว่าอยากให้แม่ดูฉบับเต็มต้องพูดว่าฉบับเต็มนะจ๊ะ สวัสดีครับรับชมอยู่วงเวียนใหญ่ติดตามตลอดครับขอบคุณมากครับพ่อเห็นเฮงเฮงนะแป๊บนึงนะ ต้องพูดว่าฉบับ เต็ม ยังไม่ตัดนะจ๊ะ บางคนก็ชอบดูแบบฉบับเต็มนะคะ น้ำครูน้ำหวานพูดตรงๆเลยบางคนชอบดูฉบับเต็มด้วยซ้ำเพราะว่าเขาอยากตัดเลขเองอยากเล่นเองอยากวิเคราะห์เพิ่มเติมเองดังนั้นนะคะตัวเลขที่มีโอกาสมา ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าและ หกห้าจ้ะ ตัวเลขที่มีโอกาสมาค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า และหกห้าจ้ะแคปภาพหน้าจอได้เลยทุกคนแคปภาพหน้าจอได้เลยนะคะ แคปภาพหน้าจอได้เลยนี่คือรัฐบาลไทยค่ะแล้วก็วงกลมเน้นให้แล้ว คนมาดูไลฟ์สดได้เปรียบมากเลยนะทุกคนจ๋า ได้เปรียบกว่าคนที่ดูในคลิปอะเพราะว่าการดูในคลิปบางทีครูน้ำหวานไม่ได้เอามาเน้นให้ขนาดนี้ครูน้ำหวานเนี่ยนะคะเน้นว่าเราจะแบ่งปันเราก็พูดคุยเชิงลึกเนี่ยกับหน้าไลฟ์สดเท่านั้นเพื่อให้แม่ได้ฟังแล้วก็นะคะได้ วิเคราะห์ตามด้วยนะคะบางคนไม่มีไม่รู้ที่มาที่ไปของตัวเลขนะคะก็ตามเลขไม่เป็นตามเลขไม่เก่งเนี่ยวันนี้ใครที่มาดูไลฟ์สดถือว่าทุกคนได้เปรียบมากๆนะคะมาดูไลฟ์สดนะคะได้ฟังการเน้นได้ได้เห็นครูน้ำหวานวงกลมให้นะคะก็คือได้เปรียบจริงๆแม่จันเอ๋ยใช่ค่ะหวยไทยเองจ้ะ นะคะรัฐบาลไทยนะจ๊ะ รัฐบาลไทยนะคะสัญจรวันนี้เด่นคือศูนย์นะจ๊ะ รัฐบาลไทยเองนะจ๊ะแล้วก็ใครที่จับคู่สองตัวเอาไปเน้นบนล่างนะจ๊ะ จับคู่สองตัวเน้นบนล่างนะจ๊ะก็จะเป็นเลขนี้เลยทุกคน นะคะเอาแคปหน้าจอกันไว้ นะคะเป็นเลขนี้เลย เลขนี้เลยจ้ะ